ดีค่ะ ตอนนี้เราพบกับช่องน้องเจด้าพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานปทุมนคราชนะคะ บ้านบัวป่า อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปู่พญานาคนาคาธิบดี แล้วก็แม่ย่านางพญานาคาศรีปทุมมานะคะ งวดนี้เราไปดูขันน้ำมนต์กันนะคะ ว่าปู่กับย่าจะให้ตัวไหนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ งวดนี้ขอให้ปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ขอให้มันหมานโชคโชคกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ไข่กันต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่ปทุมนคราชนะคะ นี่คือขันน้ำมนต์งวดวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆมันๆกันนะคะ ตีเอานะคะทุกคน แต่ปูเห็นเป็น 76 นะ แล้วก็ 58 เนาะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ ถ้าใครว่างก็โปรดมาเที่ยว ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดตามปกตินะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสมาด้วยนะคะทุกคน ใส่แมสแล้วก็ล้างมือตลอดนะคะ ก่อนจะจากกันไปตอนนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องเจด้าพาเพลินด้วยนะคะ งวดหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอให้ลูกเพจน้องเจด้าพาเพลินปังๆมันๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ